วีแล้ว เริ่มเช้าด้วยบีไม่มีสล็อต
ค่ะนักเรียน คราวนี้เราก็มา เขียนตามครูมินละกันนะคะ คลิปนี้นะคะ ต่อจากคลิปแรกข้อที่1ค่ะ นะคะ วิธีการเขียนครูมินจะมีเขียนให้ดูนะ
มาไม่เคยจะพบเจอใคร ที่ทำให้ฉันต้อง
จดในสมุดเอาไว้อ่านก็ได้นะ เป็นการทบทวนค่ะ
รู้ทำไม
เห็นวิธีการเขียนครูมินไหม
มองตาเธอแค่ครั้งเดียวชีวิตไม่เคยจะพบเธอในฝันกลางวันไม่แน่ใจ แค่ยิ่งตาดูก็รู้ว่าไม่ใช่ฝัน น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้ แบบที่ฉันไม่เคย
จดเอาไว้อ่านนะคะ
จะเห็นมาก่อนโชคดีของฉันคนนี้น่ารักอะไรเบอร์นี้ ต้องสวยอะไรเบอร์นี้ฉันยอมให้เธอหมดแล้วเอาใจฉันไปโดยไม่รับคืน เกิดมาไม่เคยจะพบเจอใคร เปลี่ยนแปลงความหมายน่ารักให้ใหม่ เมื่อไม้ที่สั่นก็รู้ทำไมเพราะแค่มองตาเธอเพียงครั้งเดียวชีวิตไม่เคยจะพบเธอในฝันกลางวันไม่แน่ใจ ขยี้ตาดูก็รู้ว่าไม่ใช่ฝัน น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้ แบบที่ฉันไม่เคยพบไม่เคยจะเห็นมาก่อนโชคดีของฉันคนนี้น่ารักอะไรเบอร์นี้ ต้องสวยอะไรเบอร์นี้ ฉันยอมให้เธอหมดแล้วเอาใจฉันไปโดยไม่รับคืน น่ารักอะไรเบอร์นี้เบอร์อะไรโทรหาสักทีอยากคุยทุกวันแบบว่าคุยข้ามปีเธอทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดีผมเคยเห็นคุณในข่าวน่ารักจังมันแต่ผมเปล่าคนอะไรก็ไม่รู้ยิ่งดูยิ่งอยากจะเจ้าชู้แค่เริ่มต้นมาก็ทำให้ผมตาค้างมือสั่นปากสั่นแบบมนุษย์อ้างว้างรีบวิ่งไปห้องน้ำแล้วเปิดก๊อกมาล้างล้างหน้าล้างใจให้สดใสสถานตบหน้าแซวนี่ไม่ได้ฝันไปแล้วขยี้แต่เบาๆก็น่าจะมันฝังใจเพียงผ่านมาก็ไม่อยากให้ผ่านไปอยู่คนเดียวมาตั้งนานก็หวังว่าจะมีใครชีวิตไม่เคยจะพบเธอ ในฝันกลางวันไม่แน่ใจ ขยี้ตาดูก็รู้ว่าไม่ใช่ฝัน น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบ ร์นี้ ใจอะไรเบอร์นี้ที่ฉันไม่เคยพบไม่เคยเจอเห็นมาก่อนโชคดีของฉันคนนี้น่ารักอะไรเบอร์นี้ รักอะไรเบอร์นี้สวยอะไรเบอร์นี้ ฉันยอมให้เธอหมดแล้วเอาใจฉันไปโดยไม่รักคืน ฉันแพ้ให้เธอหมดแล้วเอาใจฉันไป ทั้งใจโดยไม่รักคืน
客气เกรงใจ นะคะ แต่ถ้าปู่เคอฉีแปลว่าไม่ต้องเกรงใจ เคอคำเดียวข้อที่5แต่ข้อที่6คำเดียวชี่ ข้อที่5เคอแปลว่าแขกผู้มาเยี่ยมเยียน ข้อที่6ชี่แปลว่าอากาศหรือว่า ลมนะคะ แต่ถ้าเคอชี่เมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าเกรงใจนะคะ เคอชี่แปลว่าเกรงใจ แต่ถ้าปู่เคอฉีแปลว่าไม่ต้องเกรงใจ ปู่เคอฉีไม่ต้องเกรงใจ อันนี้ครูทบทวนให้นะคะ ซึ่งครูสอนไปหมดแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอแรก อันนี้จะเป็นสอนเขียนนะคะ นักเรียนจะสังเกตวิธีการเขียน ครูมีลำดับขีดให้หมดเลยในตารางนะคะ นักเรียนจะเห็นแล้วว่านักเรียนเนี่ย เห็นวิธีการเขียนเนี่ย นักเรียนสามารถฝึกเขียนได้นะคะ ขีดตามเส้นนะคะ ที่ครูมิ้นขีดให้ดูเนี่ย อย่างนี้นะคะ เซี่ยเสียนะคะ ซีเอียเสียเซียถ้าพยางค์เดียวออกเสียงว่าเซีย ถ้าสองพยางค์เซียเสียเสียงเบาค่ะ พยางค์ที่สองเซียเสียแปลว่าขอบคุณ นักเรียนอย่าลืมจดคำแปลด้วยนะคะ ทบทวนคำศัพท์พร้อมกันนะคะ ชิง ชิง เชิญ จั่ว จั่ว ลิ้นดุนฟันข้างล่างนะคะ จั่ว นั่ง เฮอ เฮอ ดื่มค่ะ ฉา ลิ้นแตะเพดานข้างบนม้วนลิ้นนิดๆ ฉา น้ำชาค่ะ เคอฉี เกรงใจ เคอ แขก ผู้มาเยี่ยมเยียน ชี่ อากาศ ลม เคอชี่ เกรงใจ แต่ถ้าปู่เคอฉีแปลว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจค่ะ ข้อที่7เซี่ยเสีย เซี่ยเสีย ขอบคุณค่ะ คำว่าเซี่ย เขียนตามลำดับขีดตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ ที่สำคัญนี่นะคะ ประเพณีอาหารออกสอบ2ข้อนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปดูนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะสอบ เกี่ยวกับบทที่ 4 ทั้งหมดด้วยนะคะ นะ เรื่อง การขอบคุณนะคะเซี่ยเสีย ทบทวนบทสนทนา老师您好大家好请坐谢谢请喝茶谢谢不客气และต้องดูคำศัพท์ให้แม่นยำนะคะนักเรียน โดยเฉพาะตัวอักษรจีน พินอิน ความหมาย นะคะ ทุกข้อเลยนะคะ แล้วพบกันนะคะ สัปดาห์หน้าครูมิ้นจะติวให้นะคะ ทบทวนคำศัพท์ตั้งแต่อาชีพ กีฬา ยานพาหนะนะคะ แต่บทที่ 4 คุณมิ้นติวไปให้แล้วเนี่ยนะคะนักเรียนสามารถไปอ่านล่วงหน้าได้เลย สอบปลายภาคช่วงเดือนกุมภานะคะ เดี๋ยวครูจะบอกให้ทราบอีกที น่าจะเป็นต้นเดือนนะคะ ต้นเดือนหรือกลางเดือนนั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ใจเจีย แล้วพบกันใหม่เฮาเฮาซิวซิเนาะ พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ เจียโหยวสู้ๆค่ะ เห่าวินเห่าวินเนาะ โชคดีนะคะ